วันนี้อิสราเอลออกมาประกาศเพิ่มความเข้มข้นของการป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงเรียกกำลังพลสำรองเพิ่มเติมหลังจากที่อิหร่านออกมาประกาศต่อเนื่องนะคะว่าจะทำการล้างแค้นหลังจากที่อิสราเอลได้ทำการโจมตีสถานกงสุลของอิหร่านเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วมีผลทำให้เจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงหลายนายเสียชีวิตหนึ่งในนั้นคือผู้บัญชาการกองกำลังคุดนะคะซึ่งเป็นกองกำลังที่ปฏิบัติการพิเศษนอกประเทศของอิหร่านซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียนายทหารระดับสูงคนสำคัญในรอบหลายปี ในส่วนของฉนวนกาซาเองตอนนี้ วิกฤตยิ่งหนักหนามากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่อิสราเอลได้มีการสังหารเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ไป7รายและขณะนี้ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนกำลังต้องสะดุดนะคะเนื่องจาก เกรงถึงความปลอดภัยโดยองค์กรที่สูญเสีย เจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ไปก็คือ World Central Kitchen นะคะเมื่อวานนี้ผู้ก่อตั้งโครงการให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าวรอยเตอร์ นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากเจ้าหน้าที่7รายของหน่วยงานเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยผู้ก่อตั้ง World Central Kitchen ได้ระบุนะคะว่าพลเรือนและพนักงานรวมถึงเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ไม่ควรได้รับผลกระทบจากการทำสงครามและสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเข้าข่ายของการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ
At the end, to every single human being, humanitarians and civilians should never be paying the consequences of war. This is a basic principle of humanity. At the time, this looks like it's not a war against terrorism anymore. Seems this is a war against humanity itself. You cannot be destroying every building. You cannot be destroying every hospital, every school. You cannot be targeting humanitarian. You cannot be targeting children. You cannot be fighting the basis of what humanity should be standing for.
ผู้ก่อตั้งโครงการ World Central Kitchen ก็ใช้คำ ค่อนข้างรุนแรงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอิสราเอลนะคะนั่นคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ อาชญากรรมต่อมนุษยชาติเป็นหนึ่งใน4ฐานความผิดขั้นร้ายแรงทางอาญาระหว่างประเทศโดยองค์ประกอบของความผิดฐานนี้มีหลากหลายรูปแบบเช่นการกำจัดบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งให้สิ้นซากการเนรเทศหรือบังคับประชากรให้ย้ายถิ่นการโจมตีขนาดใหญ่รวมถึงการโจมตีอย่างเป็นระบบนอกจากนี้ยังหมายรวมถึงการโจมตีตามนโยบายของรัฐบาลที่อาจจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ได้ นอกจากนี้ผู้ก่อตั้งโครงการ World Central Kitchen ยังได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำอธิบายของอิสราเอลที่ระบุว่าการโจมตีเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นไปโดยไม่เจตนาและเกิดจากความผิดพลาดของการระบุตำแหน่งในเวลากลางคืนโดยเขาระบุว่า กองทัพอิสราเอลมีโดรนปฏิบัติการในฉนวนกาซาเป็นจำนวนมาก และคอยตรวจตราความเคลื่อนไหวต่างๆตลอดเวลา ซึ่งทำให้ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆในพื้นที่ที่กองทัพอิสราเอลจะไม่รู้ นอกเหนือจากนี้ทางกองทัพอิสราเอลยังรับรู้ถึงการมีอยู่และการทำงานของเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์จาก World Central Kitchen เนื่องจากมีการประสานงานกันตลอดเวลา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะเชื่อได้ว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดจากความผิดพลาด ความเห็นดังกล่าวก็สอดคล้องกับ ความเห็นของนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแอนโทนี อัลบาเนซี นะคะซึ่งสูญเสีย
Thanks very much, Anne, and it is indeed fantastic to be here.
พลเมืองไปจากการถูกโจมตีครั้ง นี้ เขาให้สัมภาษณ์อีก
They have committed to
ครั้งหนึ่งเมื่อคืนที่ ผ่านมาโดยระบุนะคะว่าคำอธิบายของรัฐบาลอิสราเอล
a full and proper investigation. I want that to be transparent,
ว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดอาจจะไม่เพียงพอ
and I want those findings
แล้วก็เรียกร้องนะคะให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่าง
to be made public so that
โปร่งใสและละเอียดมากขึ้น
we find out how exactly this can occur. What we know is that there have been too many innocent lives lost in Gaza.
ใน ระบุก่อนหน้านั้นนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นใน ช่วงเวลาของสงคราม
What we know
และรัฐบาลจะทำให้ทุกฝ่ายมั่นใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้น
is that the impact of this war is such that it shouldn't be the case.
อีก
אני משתחרר עכשיו מבית החולים. לצערנו, ביממה האחרונה היה מקרה טרגי של פגיעה לא מכוונת של כוחותינו באנשים חפים מפשע ברצועת עזה. זה קורה במלחמה, אנחנו בודקים את זה עד תום, עומדים בקשר עם הממשלות ונעשה הכל כדי שהדבר הזה לא יישנה שוב.
We need to have accountability for how it's occurred. And what isn't good enough is the statements that have been made, including that this is just a product of war. This is against humanitarian law. International humanitarian law makes it very clear that aid workers should be able to provide that aid and that assistance free of the threat of losing their life. Accountability looks like finding exactly how this could have occurred. Zomi Frankcom was travelling in a vehicle that was clearly identified as an aid vehicle. It should not have been at risk. And we need accountability for how this occurred and for people to be held to account for this.
ทางด้านสหรัฐนะ คะก็ออกมา
Well, thanks very much, Anne, and it is indeed
แสดงความกังวลต่อเรื่องที่เกิดขึ้นโดยแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงว่า ผู้นำของสหรัฐ
Number one,
ประธานาธิบดีโจไบ
the chief of staff for the Israeli Defense Forces has come out and said
เดนรู้สึกเสียใจ และช็อกต่อเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง
it was a misidentification.
และ ต้องการให้อิสราเอลสอบสวนและเผย
So while they were
แพร่ผลการ
I took that to mean while they were targeting those cars, they did not believe that it was the World Central Kitchen that was operating those vehicles at the time.
สอบสวนโดยเร็วที่สุด รวมถึง ต้องวางมาตรการเพื่อ ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดซ้ำ ขณะที่อิรานาส ไตน์ซึ่งเป็นโฆษก
But that said,
This is a very complex war situation.
รัฐบาลอิสราเอลได้ออก มาแถลงข่าวหลังจาก ผู้นำระดับสูง
Every war is very difficult, it's very messy, it's very dangerous,
ของหลายประเทศออกมาตำหนิอิสราเอลอย่างหนัก โดยเธอ ระบุนะคะว่ารัฐบาล
and it has
อิสราเอล จะระมัดระวัง
casualties that we would all rather not have
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
on the Israeli side and on the Palestinian
อีกในอนาคต ถึงแม้ว่ารัฐบาลอิสราเอลจะออกมาให้คำมั่นว่าจะระมัดระวังในการปฏิบัติการทางการทหารมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ซ้ำอีก อย่างไรก็ตามหน่วยงานหลายหน่วย ซึ่งเป็นหน่วยงานบรรเทาทุกข์ที่กำลังทำงานในฉนวนกาซา ต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นและบางหน่วยประกาศยุติการทำงานเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะ สเตฟาน ดูจาริก โฆษกประจำองค์การสหประชาชาติแถลงเมื่อวานนี้ว่าหน่วยงานภายใต้สังกัด UN ที่ประจำการในฉนวนกาซาเช่น โครงการ อาหารโลก
Let's start off with the situation in Gaza, and I can tell you, according to our colleagues in the Office of Humanitarian Affairs, they tell us
หรือว่า World Food Program จะไม่ ปฏิบัติการใดๆในช่วงเวลา กลางคืน เนื่องจาก กังวลเรื่องความปลอดภัย ในชีวิตของเจ้าหน้าที่
that we've suspended our night.
ส่วน World Central Kitchen ซึ่งสูญเสียเจ้าหน้าที่ไปก็ระบุนะคะบอกว่าจะยุติการส่งของทางเรือแล้ว โดย World Central Kitchen ก็เป็นองค์กรแรกที่ ดำเนินการส่งของความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์มาทางเรือนะคะ โดยออกมาจากไซปรัส 2 รอบแล้ว แล้วก็รอบที่ 2 ซึ่งเป็นเรือที่มีชื่อว่าเจนนิเฟอร์ ซึ่งอยู่ระหว่างมุ่งหน้าไปฉนวนกาซาได้ยุติการเดินทางแล้วก็วนกลับไปยังท่าเรือลานาการในไซปรัสแล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์สังหารเจ้าหน้าที่ 7 ราย ซึ่งการยุติการเดินทางครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังจาก World Central Kitchen ได้ออกแถลงการประกาศระงับปฏิบัติการในฉนวนกาซาชั่วคราว ซึ่งการประกาศยุติการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเช่นนี้ก็สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่าย เนื่องจาก World Central Kitchen เป็นเพียงไม่กี่หน่วยงานที่ยังคงต่อสู้กับความหิวโหย แล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านอาหารกับประชาชนในฉนวนกาซา แล้วก็มีรายงานนะคะว่า 2 วันมาแล้วที่ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์โดยเฉพาะอาหารและน้ำดื่มไม่สามารถเข้าไปถึงประชาชนที่กำลังรอความช่วยเหลือกว่าล้านคนที่นั่นได้ อีกประเด็นหนึ่งซึ่งหลายฝ่ายกำลังจับตามอง แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเนื่องจากถ้าเกิดความผิดพลาดอาจจะทำให้สงครามขยายวงเป็นสงครามภูมิภาค นั่นก็คือเหตุการณ์ที่มีการ
و تحمیل شده بر
โจมตีสถานกงสุลของอิหร่านในกรุงดามัสกัสของซีเรียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
این شکست قطعا ادامه پیدا خواهد
ซึ่งหลาย ฝ่ายก็ชี้ไป นะคะว่าคนที่ลงมือก็คืออิสราเอล หลัง จากนั้น
این شکست ادامه پیدا خواهد.
ทางผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็มาประกาศ
این تلاش های مذبوحانه هم مثل این کاری که در
ต่อ เนื่องเป็นวัน ที่ 2 แล้วนะคะว่าจะทำการแก้
سوریه
แค้นอิสราเอลอย่างแน่นอน
مرتکب شدن.
ถึงแม้จะไม่มีการระบุว่าจะใช้วิธีใดในการแก้แค้น แต่ระบุว่าจะไม่ปล่อยให้อิสราเอลลอยนวล
این شکست قطعا ادامه پیدا خواهد کرد.
این شکست ادامه پیدا خواهد کرد. این تلاش‌های مذبوحانه هم مثل این کاری که در سوریه مرتکب شدن که البته سیلیشو خواهند خورد.
มีรายงานนะคะว่าตอนนี้ทางการอิสราเอลเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น นั่นก็คือการแก้แค้นจากอิหร่านแล้วนะคะ โดยกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า IDF ระบุว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับเครือข่ายระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็มีการเรียกระดมกำลังพลสำรอง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีแล้ว ตอนนี้สื่ออิสราเอลบางแห่งรายงานนะคะว่าวิธีการที่อิหร่านอาจจะใช้ตอบโต้อิสราเอลอาจจะเป็นการยิงขีปนาวุธบนแผ่นดินอิหร่าน พุ่งเป้าเข้าโจมตีแผ่นดินอิสราเอลโดยตรง แทนการใช้กลุ่มติดอาวุธต่างๆโจมตีแบบที่เคยทำมาก่อนหน้านี้